สวัสดีครับวัยรุ่น 48 คันนี้ ก็มาอีกแล้ว 48 คันนี้มาด้วยการสายคลัตช์ขาดสายคลัตช์ขาด สายคลัตช์ขาดขาดหัวเลย สายคลัตช์ขาด แล้วก็ไฟหน้าดับไฟหน้าดับซึ่งเราก็จะมาไล่ไฟหน้าให้เขาใหม่เนื่องจากรอบที่แล้ว เราแค่ซ่อมแซมแก้ไขให้เนื่องจากสายมันหักในเราก็แก้ไขใช้งานได้มันไปนานแล้วจนมารอบนี้มันน่าจะดึงขาดอีกแล้วเนี่ย เนื่องจาก ชุดสายนี้มันจะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาอยู่ตลอดเวลามันก็เลยทำให้บิดไปบิดมาบิดไปบิดมาอยู่ตลอดเวลา คราวนี้วิธีการแก้ไขเราในรอบนี้เราจะมาไล่สายให้เขาใหม่ไล่ระบบให้เขาใหม่ด้วยการ รื้อออกมาเลยและทำสายใหม่ตั้งแต่ตูดขั้วเลยเส้นใหม่เลยก็คือเราจะไปต่อตั้งแต่ตูดขั้วเลยทำใหม่แล้วค่อยมาปักจากเดิมของเดิมเราต่อเนี่ยเรามันหักในอยู่ตรงนี้ ของเดิมเนี่ยมันหักในอยู่ตรงนี้เราแก้ไขให้ไปเรียบร้อยแล้ว ก็คันนี้ไม่ได้มีอะไรมากมีแค่เปลี่ยนสายคลัตช์ใหม่ เราก็จะใช้สายคลัตช์แท้เดิมมือสอง ให้เขาไปเพราะว่าเขาบอกว่ามันเป็นสายเดิมขนาดเดิมเขาไม่ได้เอาสายแฮนด์สูงเอาสายแฮนด์เดิมขนาดเดิม แล้วก็ซ่อมแซม ไฟหน้าใหม่ไล่ไฟหน้าใหม่โอเคครับ สวัสดีครับวัยรุ่น วันนี้ก็วันพฤหัสที่ 8 สิงหา 2567 คันนี้ก็งานด่วนมาเมื่อคืนเสร็จเป็นที่เรียบร้อยก็ไม่มีอะไรมากแค่เปลี่ยนสายคลัตช์ใหม่ เดิมสายคลัตช์หัวมันขาด เดิมสายคลัตช์หัวมันขาดก็เปลี่ยนสายคลัตช์เส้นใหม่ แล้วก็ ทำไฟชุดหน้าทำชุดสายไฟชุดหน้าใหม่ทำชุดสายไฟชุดหน้าเก็บสายให้ใหม่ ก็ตอนนี้ชุดไฟหน้าใช้งานได้ปกติเปิดมา ไฟต่ำไฟสูง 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 สปอตไลท์ ติดปกติเนื่องจากสายเดิมขาดหักในหมดเรียบร้อยก็ทำสายให้ใหม่ทำสายให้ใหม่เรียบร้อยแล้วก็เอาโช้คหน้าย่นเอาโช้คหน้าขึ้นนิ้วหนึ่ง เขาบอกให้เอาขึ้นนิ้วหนึ่งเอาขึ้นนิ้วหนึ่ง ปิดรถก่อน ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อย
สายคงสายคลัตช์อะไรเปลี่ยนเรียบร้อย
โอเคมารับกลับบ้านได้เลยนะครับไปรุ่น